สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ
ค่ะ จาก สาม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรายังอยู่กันในช่วงของ Focus The Great ในส่วนของประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราคุยกันถึงไฮไลท์เกี่ยวกับประเทศเนเธอร์แลนด์สถาบันการศึกษาที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนในการสมัครไปเรียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะ ใช่รวมถึงขั้นตอนเรื่องการขอวีซ่ารูปแบบ
ใช่แล้ว
การทำงาน รูปแบบการยื่นใบสมัครทั้งหมดไปแล้ว ก็สัปดาห์นี้ใน format เดิมเหมือนกับประเทศอื่นๆ
ค่ะ
เราก็จะมาพูดคุยกับศิษย์เก่า
ค่ะ
ของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เรียกว่าณปัจจุบันทำงานอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกับดรสุเมธชัยเลิศวณิชกุลค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่านดรสุเมธนี้นะคะ ก็มีประสบการณ์ทั้งการเรียนในประเทศและต่างประเทศทั้งปริญญาโท
ใช่เรียนหลากหลายมาก
ปริญญาเอกที่เยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่คือเรียนในเมืองไทย เรียนในประเทศเนเธอร์แลนด์
แล้วก็ไปต่อโท
แล้วก็ไปเรียนที่อเมริกาด้วยค่ะ
แล้วก็ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะแล้วปัจจุบันนะคะก็รับราชการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นอาจารย์สอนพิเศษ
เป็นอาจารย์พิเศษใช่
ตามมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เป็นนายกสมาคม
ทำงานกับ องค์กรสมาคมอะไรอยู่ต่างๆมากมายค่ะแต่เหตุผลหลักที่เรามาพูดคุยกับดรสุเมธวันนี้เนี่ย
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันดรสุเมธจะเป็นเรียกว่านายกของสมาคมนักเรียนเก่าประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะ
ค่ะ งั้นตอนนี้นะคะ เราไปพบกับแขกรับเชิญกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของรายการ Focus The Great ในช่วงของประเทศเนเธอร์แลนด์กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโอ๊คครับสวัสดีครับคุณอุ๋ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ค่ะก็ต้องขอ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุเมธมากที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์กับรายการเป็นแขกรับเชิญในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเราเริ่มต้นกันเลยในเรื่องของประสบการณ์การเป็น
ได้ครับ
นักศึกษาในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
ครับ
คือจริงๆอาจจะเริ่มต้นเล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของประวัติการศึกษานิดนึงค่ะ
ครับเออสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและคุณอุกับคุณอุ๋ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องการศึกษานี่ใครเขาคงบอกผมว่าผมเป็นนักการศึกษานะฮะเพราะว่าผมเป็นคนเขาเรียกว่าใฝ่สนใจในการศึกษานะครับตั้งแต่จบ จากธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์มานะครับก็นานมากเลยฮะท่านผู้ชมที่เคารพครับคงสี่สิบปีนะฮะแต่ว่าในแต่ในช่วงนั้นนะครับผมก็พยายามที่จะ
ค่ะ
สนใจที่จะไปศึกษาต่อเมืองนอกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเองเป็น เด็ก ถึงแม้เกิดในกรุงเทพก็จริงแต่ว่าอยู่ในฐานะปานกลางพ่อแม่ลูกเยอะนะฮะ
ค่ะ
คงจะไปส่งเสียไปเรียนเมืองนอกคงยากมากนะฮะ
ค่ะ
ก็ เขาเรียกว่านักล่าทุน
อื
นะฮะนักล่า
อืม
ม
ทุนครับมีทุนอะไรผมไม่สอบหมด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเอยทุนรัฐบาลอิตาลีเอยทุนอะไรต่างๆนี่นักล่าทุนนะครับ
ค่ะ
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 แล้วก็มีอะไรเนี่ยนะฮะเราก็ไปเราก็ไปเออเราก็ไปสนใจคือคือ ที่ธรรมศาสตร์ผมเรียนหลักสูตรนะครับเขาเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
เศรษฐศาสตร์นะตอนนั้นนะฮะก็มีอาจารย์ป่วยเป็นท่านเป็นคณบดี
อื
อ่า
แล้วท่านก็ขยับไปเป็นอธิการนะ
ม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ อาจารย์วินยูวิจิตรวัฒการท่านก็มาเป็นคณบดีแทนนะครับช่วงนั้นจะมีหลักสูตรภาษาอังกฤษ
อ่า
นะฮะ
มีมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอคะ
มีตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะผมนี่น่า
สี่สิบปีที่แล้วโอ้
อ๋อ
จะเป็นรุ่นประมาณรุ่นสามรุ่นสี่หรือว่ารุ่นสองนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
รุ่นน่าจะรุ่นสามรุ่นสี่นะครับ
ค่ะค่ะ
คุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองแบบนี้เนี่ยฮะรู้จักกันนะครับนั่นก็รู้สึกเขาจะรุ่นพี่ผมปีหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ตอนนั้นความช่วยเหลือระหว่างรัฐบาลไทยกับเออเออมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
กับมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์
ค่ะ
มูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์นะครับเขาก็ส่งอาจารย์มา
ค่ะ
ส่งอาจารย์มาทำกันเขาเรียกมาร่วมกัน เออหลักสูตรตอนนั้นก็ยังไม่ใช่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะฮะเราสอบเข้าไปปุ๊บเออเขาก็จะมีการสอนนะครับเขาบอกว่าโอเควิชานี้นะครับเช่นเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีอาจารย์คนไทยสอน
ค่ะ
ใครต้องการเรียนภาษาไทยก็ไปเรียนหลักสูตรภาษาไทยไป
อ่า
ค่ะ
แต่มีภาษาอังกฤษเป็นพิเศษ
อ่าฮะ
พูดง่ายๆว่าต้องไปเรียนพิเศษ
อื
อ่าค่ะอ่าฮะ
นะฮะ คือพูดง่ายเอ่อคุณ
ม
take course เอ่อเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นคุณก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
อ่าค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาจารย์คนสอนก็เป็นอาจารย์มาจากสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
อือฮึ
เอ่อมูลที่ล็อกกี้เฟลเลอร์เขาส่งคนมานะฮะคุณเรียนเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นไปเศรษฐศาสตร์หนึ่งเอ่อ macroeconomic microeconomic อะไรพวกนี้นะฮะ price theory นะฮะพวกนี้นะครับเขาก็เขาก็จะสอนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
คือนักพูดง่ายๆคนที่จะเรียนภาษาหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับก็ต้อง
มีพื้นใช่
ขยันหน่อย ขยันหน่อยนะฮะขยันหน่อยแล้วก็ส่วนใหญ่อาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์สอนนะครับเช่นอาจารย์เอ่อ
ค่ะ
ท่านอดีตเคยทำงานแบงค์ชาติอยู่เดี๋ยวผมจำชื่อคือส่วนใหญ่อาจารย์คนที่มาสอนเนี่ยนะครับจะเป็นคนมาจากทำงานแบงค์ชาติบ้างหรือว่ามาจาก เอ่อ กระทรวงการคลัง
ค่ะ
นะฮะ
อ่าค่ะ
เช่นผมจำได้กับอาจารย์สุประชัยนะครับพิสิทธิ์วานิชนะฮะ
อ่าค่ะ
อาจารย์สุประชัยท่านท่านเอ่อเลขาถัดแบบนี้นะฮะท่านมาสอนท่านมาเช้าครับเพราะท่านต้องไปทำงานที่ที่กระทรวง
ค่ะ ค่ะ
นะที่แบงค์ชาติก่อนนะฮะอาจารย์นพพรเรืองสกุลเป็นต้นนะฮะท่านอยู่แบงค์ชาติตอนนั้นน่ะท่านมาสอนผมพวกผมต้องไปเรียนเจ็ดโมงเช้า
อืมเช้ามาก
เจ็ดโมงเช้านะฮะแล้วสมัยนั้นไอ้ไอ้ไอ้
ค่ะ บี ที เอส
ไม่มี
ไม่มีนะฮะแล้วก็สะพานพุทธเนี่ยนะโอ้โหติดมหามหากาฬเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
บ้านผมอยู่ฝั่งธนนี่ผมต้องเดินจากวงเวียนใหญ่
อืม อืม
นะครับมาถึงสะพานพุทธเพื่อมาต่อเรือมาข้ามมาฝั่งนะฮะมาข้ามแบบนี้นะฮะ
มาธรรมศาสตร์อืม
คือ คือพูดง่ายว่า เราเองต้องพยายามที่จะใฝ่เรียนนะฮะ
ขวนขวายหาข้อมูล
คือคือ รู้ว่ารู้ว่าการที่ไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยต้องใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ทราบจากอาจารย์ต่างๆเนี่ยนะฮะว่าเราเราต้องขวนขวาย
อือฮึ
ผมก็ขวนขวายแบบนั้นแหละครับนะฮะจนจนจบเศรษฐศาสตร์บัณฑิต
อืม จบจบตรีค่ะ
จบปริญญาตรีที่ธรรมศาสตร์นะครับอุนานแล้วครับหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ค่ะ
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 นะหนึ่งเก้าเจ็ดสี่แล้วก็ไปเรียน สหรัฐอเมริกา
ค่ะเท่าที่ทราบจะเรียนปริญญาโทอยู่สองใบถูกไหมคะ
ใช่ครับคือคือผมเรียนตามไล่ตามแบบนี้เลยนะฮะว่าผมจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์พบนะครับผมก็ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะตอนไปเรียนนะครับเพื่อนฝูงหลายคนเขาก็สอบนะฮะเราไป สมัยนั้นมีการสอบ TOEFL
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรียก TOEIC
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
TOEFL ก็ยังมีแล้วก็มี
TOEFL ก็มี
มี
TOEIC
นะฮะ
TOEFL มี TOEIC มี
ด้วยใช่
นะ TOEFL เนี่ยนะฮะเราก็ไปสอบแรกๆเราผมไปสอบครั้งแรกผมก็ไม่รู้
ไอเอล
อ่า
นะครับไปสอบครั้งแรกก็ไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะครับซื้อหนังสือมาอ่านซื้อหนังสือมาอ่าน
สมัยก่อนไม่มีโรงเรียนเรียนพิเศษ
ใช
โรงเรียนพิเศษไม่
ได้เลย
่
มีตกใจนะฮะ
ใช่
เอ่อ listening comprehension เป็นตัวอย่างนะฮะเขามีเปิดเทปมาแล้วให้เราตอบเนี่ยเรา
ค่ะ
ผมตอบไม่ได้ฟังไม่ทันเลย
อืม
ฟังไม่ทันเลยนะฮะเอ๊ะเขาพูดอะไร
ค่ะ
เราอ่านอะไร
ค่ะ
คะแนนออกมาก็ได้คะแนนสี่ร้อยเก้าสิบแปดคะแนน
อือฮึ
สอบครั้งแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อคะแนนเต็มห้าร้อยคะแนนเต็มน่าจะเจ็ดร้อยมั้ยฮะเจ็ดร้อยเท่าไหร่เนี่ยแต่แต่ห้าร้อยต้องผ่าน
ใช่ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ห้าร้อยผ่านผมสอบครั้งแรกนะครับ
ขาดไปหน่อยนึง
ไปก็ตกใจเลยนะฮะผลคะแนนมาอู้แบบนี้ตายแล้วสิเรา
อืม
listening comprehension ไม่เคยเป็น
ค่ะ
นะฮะคือไม่คุ้นกับสำเนียงฝรั่ง
อ่าฮะค่ะ
เราคุ้นกับคนไทยพูดภาษาอังกฤษกัน
ค่ะ
ใช่ใช่
นะฮะเราฝรั่งพูดพวกเราไม่เป็นเลยผมก็พยายามที่จะไป คือให้มัน spoke England ให้มือเมื่อยหน่อย
อ่า
นะฮะไปวัดพระแก้วบ้างนะครับ
ฮะ
อ
วัดพระแก้วบ้างไปืเป็นไกด์อาสาสมัคร
ม อ๋อ
อ่าฮะ
เพื่อได้ยินเสียงฝรั่งพูดนะ
ค่ะ
ค่ะให้คุ้น
ค่ะค่ะ
เราคนไหนเราเราเลียดเคียงเคียงนะครับเข้าไปเนี่ยว่างจากธรรมศาสตร์เดินไปนิดเดียวนะฮะว่างจากธรรมศาสตร์เนี่ยเดินไปนิดเดียวก็เป็นไกด์มาเราก็
เคย
ตอบโต้อธิบายเขาฟัง
ค่ะ
คือไกด์สมัครเล่นไม่เก็บตังค์
อ่า
อืมค่ะ
ค่ะอ่าฮะ
นะไม่เก็บตังค์ไม่อะไรเลยคือต้องการหนึ่งฝึกพูด
ค่ะ
สองฝึกสำเนียงฟังเขา
ค่ะให้
ค่ะ
นะฮะ
คุ้นเคยเสียง
แล้วบางคนเขาก็เขาก็นึกว่าเราเป็นไกด์ก็ให้ตังค์มาผมก็รับครับ
อ่าอ่า
นะฮะ รับก็อธิบายอะไรต่างๆไปนะครับจนหลังจากนั้นก็ไปสอบอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ได้เท่าไหร่คะคราวนี้
คะแนนก็ขึ้นมาเป็นจาก สี่ร้อยเก้าสิบแปด ขึ้นมา ห้าร้อยเก้าสิบแปด
อืม
โอ้
โดยเฉพาะ past comprehension นะฮะเราเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
อืม
เราก็สมัครไปเรียนนะฮะ
ค่ะ
เออในการเรียนเมืองนอกเนี่ยทุกเราคนไทยส่วนใหญ่รู้จักแต่เมืองใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกา
ใช่
ค่ะ
ชื่อคุ้นๆค่ะ
นะครับ ชื่อคุ้นๆทั้งนั้นนะฮะเช่นไปแคลิฟอร์เนียก็ต้องไปเรียน U ยู เอส ซี นะครับ ยู ซีแอล
อ่า
เอ ยูซี Berkeley นะครับ Stanford อะไรพวกนี้นะฮะแต่มันมีระบบ
ค่ะยู ซี เบิร์กเลย์อ่า ค่ะ
ยู ซี ยู ซี คือมหาวิทยาลัยของแคลิฟอร์เนียเยอะแยะเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเล็กๆต่างๆอีกเยอะ
ค่ะ
ในนิวยอร์กก็เช่นกันในทุกเมืองฮะเหมือนกันเลยเรารู้จักแต่เมืองใหญ่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้จักคนที่ไปเรียนมาเช่นบางคนไปเรียนที่เอ่อ University of Illinois at Urbana หรือ University of เอ่อที่
อ่า
เขาเรียกอะไรฮะ U of Chicago อะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปรู้จักเอาพวก top สิบนะฮะ top สิบต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มหาลัยดังๆนะฮะแล้วก็อาจารย์สอนเป็นอาจารย์เอ่อที่ได้รางวัลโนเบลไพรซ์เป็นต้นนะครับส่วนใหญ่ไปแบบนั้น
อ่าค่ะ
ฟังมาเยอะมากเลยสำหรับประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็มีข้อเปรียบเทียบระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ
อืม ใช่
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ เรามาคุยกับดรสุเมธกันต่อค่ะ อยากจะถามว่าถ้าให้ในมุมมองส่วนตัวนะคะ อยากให้บอกถึงคุณภาพมาตรฐานของการไปเรียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ของการศึกษาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
ครับก็คือแบบนี้นะฮะปัจจุบันนี้การศึกษานี่นะครับค่อนข้างจะจะมาตรฐานใกล้เคียงกันมากนะฮะเพราะว่าของเราเองเนี่ยสำนักงานกพจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนเอ่อเป็นคนเขาเรียกว่า accredit เป็นคนรับรอง
รับรอง
รับรอง
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยก็ดีของสหรัฐก็ดี
ค่ะ
ของเนเธอร์แลนด์ก็ดีหรือในภาคพื้นยุโรปเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยห้องแถวมั่วๆไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
มั่วๆไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาจะมี accredit โดย สมาคมต่างๆ เช่นสมาคมของเราก็มีสกอ
ค่ะ
สกอก็คือมหาวิทยาลัยคือคือแค่เลยสมัยก่อนคือทบวงมหาลัย
เออค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับคล้ายๆกันนะฮะมหาวิทยาลัยที่เขาเรียกว่าจ่ายครบจบแน่
อ่า
แบบที่เมืองนอกนะฮะหรือว่าเมืองไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันน้อยมากแล้ว
อ่าฮะ อ่าอยู่ไม่ได้
มันน้อยมากอยู่ไม่ได้นะครับอันนี้มาตรฐานค่อนข้างจะใกล้กันแต่ถามว่าระบบการเรียนนะครับเออในเมืองไทยกับเมืองนอกเนี่ยในในในสหรัฐอเมริกากับ
โดนควบคุมค่ะ ค่ะ
ในไทยแลนด์เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันเพราะว่าลูกผมก็ดีนะครับน้องผมก็ดีไปเรียนเนี่ยนะฮะคือไปเมืองนอกมันก็จะมีประสบการณ์อย่างหนึ่งในการเรียนปริญญาโทปริญญาเอก
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือแม้แต่ปริญญาตรี
ค่ะ
เขาจะสอนให้เราคิด
อ่า
อืม
สอนให้เราให้เราเขาเราช่วยตัวเอง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าในอยู่เมืองไทยเองเนี่ยมันมีพ่อแม่ช่วย
ใช
อ่าฮะ
มีคน่อื่นช่วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะมันก็ยังเป็นภาษาชาวบ้านก็คือยังเป็นลูกแหง่เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่อยู่เมืองนอกเนี่ยนะครับคุณต้องช่วยตัวเองหมด
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณไป boarding school นะครับแบบลูกชายผมไปเรียนนะฮะเขาก็ต้องตื่นขึ้นมานะมาช่วยตัวเองทุกอย่าง ทุกอย่างช่วยตัวเองหมด
คือต้องตื่นด้วยเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องกำหนดเองหมดค่ะ
ครับตื่นด้วยเวลาเท่าไหร่กันต่างๆนะ คล้ายๆถ้าเรียนที่อังกฤษนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆโรงเรียนวชิราวุธเรา
อื
อ่
นะฮะคล้าย
ม
า
ๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะท่านใครดูหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็จะจะเห็นสภาพการเรียนแบบนั้นนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่าง
อือหือ อืมอืม
เอ่อมุมมองของผมเองเนี่ยผมบอกว่า ภาคพื้นยุโรปนะครับตอนนี้หลายๆมหาวิทยาลัยคล้ายๆกับคล้ายๆกันนะฮะ
ค่ะ
ผมไปเรียนวิทยานิพนธ์เป็นตัวอย่างนะฮะ การตรวจวิทยานิพนธ์เนี่ยเขาบังคับเลยนะครับไม่ให้อาจารย์ที่รู้จักกันตรวจ
อืม
นะครับจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาของเราคนเดียว
อ๋อ ค่ะ
จากผมไปเรียนที่กรุงเฮกนะครับเออเขาเรียกว่าสถาบันสังคมศาสตร์ปัจจุบันนี้เขาเรียกเป็นเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า International Institute of Social Study at Rotterdam
อ่
ค่ะ
นะ University of Rotterdam นะฮะแล้วก็แล้วก็ในกรุงเฮก
า อ๋อคืออยู่ในเป็นเป็นหน่วยงานใน
เป็นเป็น
ในรัฐ
เป็นอยู่ในมหาลัยครับมหาลัยรอตเตอร์ดัมนะฮะแล้วก็เป็น campus ต่างๆนะ
Rotterdam University อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ครับเหมือนของเราธรรมศาสตร์อยู่ท่าพระจันทร์
ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็มี campus รังสิต
ค่ะ
ค่ะ
มหาลัยเกษตรก็มีมีอยู่ที่บางเขน
ค่ะ
อ่าค่ะ
campus อยู่สกลนครบ้าง campus อยู่กำแพงแสนบ้าง campus อะไรต่างๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เป็นตัวอย่างเอ่อระบบการเรียนที่นั่นพบวิทยานิพนธ์ออกมาเนี่ยเขาจะมีอาจารย์ advisor หนึ่งคนตรวจเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาคนนั้นจะให้คะแนนนะฮะหนึ่งคนละ
อืม
อีกคนหนึ่งก็คือเอ่อคนหนึ่งอยู่ในคณะเดียวกัน
อ่า
เป็นคนอ่าน แล้วก็ให้คะแนน
ค่ะ
และคนที่สามนี่เราไม่รู้จักเลยครับเขาจะส่งไปที่อื่นเลย
อ่า
ของผมนี่วิทยานิพนธ์ของผมนี่เขาส่งไปที่อังกฤษ
อ๋อ
อื
มหาลัยอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ
ม
อ่าฮะ
professor คนนั้นเป็นคนอ่านแล้วก็เกรดคะแนนมา
อ่า
สามคนมาเท่าไหร่ถึงจะหาร คะแนนรวมหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
ให้ผ่านหรือไม่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะให้ผ่านหรือไม่
ค่ะ
สองคะแนนรวมเท่าไหร่
อืม
แล้วถึงมาหารกัน
อ่าอ่าฮะ
คะแนนตรงนั้นนะฮะ ปัจจุบันนี้ตอนนี้ผมเองก็ไปเป็นอาจารย์พิเศษที่ทั้งที่รามคำแหงนะครับทั้งที่ปริญญาเอกที่รามคำแหงปริญญาโทที่มหาลัยเกษตร
ค่ะ
การเกรดคะแนนค่อนข้างจะคล้ายๆกัน
อ่าฮะ
นะคล้ายๆกันนะครับ
อ่าฮะ
ผมจะมีอาจารย์แบบล่าสุดที่ผมไปสอบวิทยานิพนธ์ปริญญาโทนะครับก็มีผมหนึ่งคนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ
ค่ะ
ตัวแทนของบัณฑิตวิทยาลัยหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วอาจารย์ที่อื่น ข้างนอกแต่งวดที่ผมวันวันที่ผ่านเอ่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็มาจากมหาลัยนเรศวร
อืม อ่าค่ะ
อืม
นะครับสามคนแล้วก็ต่างคนต่างให้คะแนนกันแล้วก็เกรดผ่านไม่ผ่านแก้ไขยังไงบ้าง
อืม งั้นระบบใกล้เคียงกันละเดี๋ยวนี้เป็นมาตรฐานกันอ่าฮะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สพอนะฮะเขาให้มีระบบมาตรฐานแต่ผมฝากไว้ว่าเรื่องหนึ่ง
อืม
ไปเรียนเมืองนอกนะครับ เด็กจะรู้จัก เขาเรียกว่าแมททัวร์ขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อ่าเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
ช่วยตัวเองขึ้น
ค่ะ
อ่าฮะ
ท่านสังเกตดูเด็กนักเรียนนอกนะครับถ้าไม่ไม่ไปอยู่ไปฝากเป็นครอบครัวพี่น้องนะฮะ
อ่าฮะ
ไปโดยเขาเรียกไปโดยแล้วยิ่งไปอยู่หอไปอยู่หอพักนะครับ
ค่ะ
ไปอยู่หอพักนะฮะมันก็ต้องเขาเรียกว่าช่วยตัวเองมาก
กลับมาทำกับข้าวเป็น
ใช่
ด้วยนะฮะเอาตอนผมไปอยู่หอพักนะครับท่านเชื่อไหมฮะท่านเชื่อไหมฮะผมแล้วก็ไปซื้อไก่มา
<laughs> ก่อนไปนี่แบบทำไม่เป็นเลย
ค่ะ
ผมกินทีละครึ่งตัวผมก็หมักนะฮะหมักแบบคนจีนนี่แหละครับ
อ่า
นะฮะหมักอย่างเรียบร้อยเลยนะฮะเข้าเตาอบ เราก็ต้องว่าโอ้โหเตาอบตั้งเวลาไว้นะฮะเขาจะมีห้องครัวรวม
ค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ในหอพักเนี่ยนะฮะหอพักเพียสฟอร์ดที่ผมอยู่เนี่ยเป็นตึกสูงประมาณตั้งยี่สิบกว่าชั้น
ใช่
อืม
อืม
นะครับชั้นหนึ่งก็เป็นนักเรียนนักเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะไรต่างๆนี่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เออชั้นห้าเป็นห้องครัว ผมก็เข้าไปเตาอบไว้
อืม
นะครับ
อืม
เราก็ลงมาดูหนังสือข้างล่างในห้องของเรานะฮะท่านเชื่อไหมครับเราตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปถึงนะครับ
หายหรือ
ไก่หายหายไปแล้ว
ไม่ได้ไหม้
นะ ไก่หายไปแล้วนะครับแล้วก็มีกระดาษเขียนภาษาอังกฤษ
แต่หาย
very nice
thank you
นะเขาบอกว่าเป็นไก่ย่างเป็นไก่อบที่อร่อยมากนี่นี่เป็นตัวอย่างมันทำให้เราต้องอ๋อรู้เราต้องทำยังไงบ้าง
มีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอ่า
นะครับเราระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับเราทำเราก็ตั้งหนังสือไว้อ่านหน้าเตาอบเรา
รอเลยใช่ไหมคะ
อ่า
นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ไปคือคือจะไปซักเสื้อผ้านะฮะเราก็ต้องไปนั่งรอ
ใช
นะฮะ
่
อืม
อะไรเป็นทั้งหมดเนี่ยมันมันช่วยตัวเองหมดทุกอย่างเลยเป็นการฝึกนะฮะมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเองถ้าใครไปอยู่กับครอบครัว
ฝึกเอ่อได้ฝึกอะไรอืม
เขาก็อาจจะมีความชีวิตที่ไปรู้จัก นะฮะไปรู้จัก
อือฮึ
มากขึ้น
อ่
อืม
นะฮะ
าค่ะ
ผมเองแนะนำว่าไปอย่าอย่าไปไปพบให้ไปอยู่หอนะฮะดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้มีประสบการณ์การอยู่หอพักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยออกมา
อ่า ค่ะ
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเรื่องของการเลือกประเทศเรียนนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับเลือกประเทศเรียนนะครับก็ต้องไปดูแต่ในเนเธอร์แลนด์นะครับผมบอกว่ามันมัน
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเออจิ๋วแต่แจ๋ว
แน่
อ่า
จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ
ค่ะ
small is beautiful ที่นั่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเขามีหลากหลายแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ
ค่ะ
เอ่อ รับค่อนข้างจะง่าย
อือฮึ
นะยิ่งตอนนี้นะครับตรงข้ามสถานทูตเนเธอร์แลนด์ที่ถนนวิทยุ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงข้ามสถานทูตเลยนะครับตึก M Tower
ค่ะ
นะชั้นสาม นะครับที่เขาเรียกว่า เนโซ นะฮะ
อ่าฮะ
เอ็น อี เอส โอ เนี่ย Netherlands Education Service of Office อะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีคล้ายๆ ที่แนะแนว
อืมค่ะ
ที่แนะแนวว่าจะไปคุณสนใจอะไรมีข้อมูลไปเรียนอะไรบ้างคุณต้องการจะไปเรียนเรื่องเรื่องของดนตรี
ค่ะ
เรื่องการเดินแฟชั่นนะครับเรื่องของการแต่งหน้าเรื่องของอะไรต่างๆที่จิปาถะไปถามเขา
อ่าฮะ อืม ค่ะ มีเจ้าหน้าที่แนะแนวให้ข้อมูล
เขาจะมีเจ้าหน้าที่แนะแนวให้แล้วก็ค่าเรียนเท่าไหร่
ค่ะ
หลักสูตรหลาก
อืม
นะฮะ
หลาย
หลักสูตรเยอะมากนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อืม
แล้วก็ค่าเรียนเท่าไหร่
เรียนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ครับ
ทั้งหมด
แล้วก็มีทั้งเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาดัตช์
ค่ะ อืม
บางที combine นะฮะ
อืม
ค่ะ
อ่าค่ะ
combine กันผมบอกว่าไอ้ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เอ่อคนไปเรียนแบบนี้จะได้เปรียบ
อ่าฮะ
ได้เปรียบคือคุณรู้สองภาษาทันที
ค่ะ
อ่าฮะ
ภาษาแม่คือภาษาภาษาไทยของเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมผมฝากอยากว่ามันค่อนข้างจะเด็กไทยนี่เหมาะทีเดียวเพราะว่าเขามีหลากหลายสาขา
ค่ะ ค่ะ
บางคนเด็กสมัยใหม่นะฮะเด็กสมัยใหม่เมืองไทยนะฮะเขาจะไปค่อนข้างจะไปเรียนวิชาหวือหวา
อืม
เช่น กราฟิกคอมพิวเตอร์กราฟิกนะฮะดีไซน์พวกดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราเลือกเรื่องศิลปิน
อ่าฮะ
นะครับเรื่องศิลปินนะฮะเขาค่อนข้างจะเยอะมาก เยอะมากนะฮะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะนึงคือเหมาะเหมาะนะฮะแล้วก็คนสอนนี่เขาค่อนข้างจะฟรี
อือฮึ
นะครับผมว่าน่าสนใจมากนะฮะผมยังแนะนำหลายคนบอกว่าลองดูซิว่าอย่าไปคิดแต่ประเทศที่พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว
ใช
อ่าฮะ
่
นะครับไปดูพูดภาษาอื่นบ้างแล้วเราไปเรียนภาษาอื่นบ้าง
อ่า
นะครับมันจะได้หลากหลายนะฮะหลากหลายประสบการณ์จะได้เพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็นำความรู้ตรงนี้นะวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยมาแก้ให้ประเทศไทยด้วย
อืมค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุเมธมากค่ะที่สละเวลามาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการเรานะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ก็ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ปิดท้ายของ Focus The Great ในช่วงของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเราได้พูดคุยกับดรสุเมธไปแล้วก็ได้แบ่งปันเรื่องของประสบการณ์แล้วก็แนวความคิดของคุณสุเมธเกี่ยวกับเรื่องของประเทศเนเธอร์แลนด์ในมุมมองที่เปรียบเทียบกับประเทศอเมริกาด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อ ProInterEd ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ นะคะ อีเมลที่ info at prointered dot com ค่ะ และอีกสองช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้นะคะ Facebook ไปที่ facebook dot com slash prointered และ Twitter ที่ at prointered ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เวลาของเราหมดลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเรียนต่อประเทศจีน เตรียมความพร้อมความสามารถทางด้านภาษาก้าวสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งหลักสูตรหลากหลาย รวมทั้งค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่แสนประหยัดกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีน ไม่ต้องสอบ ไม่ต้องใช้ผลภาษา เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับน้องๆ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีหลักสูตรอินเตอร์ยอดนิยมมากมาย อาทิเช่น แพทย์ ทันตะ วิศวะ บริหาร หรือจะเป็นหลักสูตรภาษาจีนทั้งระยะสั้นและระยะยาว ด่วนรับสมัครจำนวนจำกัด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ProInterEd ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์